สวัสดีครับ เรื่องราวของผม ที่ผมส่งมาเล่าในวันนี้ ผมต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง มันอาจจะก่อให้เกิดความไม่สบายใจ อาจจะทำให้จิตตก กระทบกระเทือนจิตใจคุณผู้ฟัง แต่ผมก็ขอบอกเลยครับ ว่าถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ เมื่อมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น ผมก็จะทำแบบเดิม เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนานมากแล้ว สมัยตอนที่อายุ 20 กว่าๆซึ่งในตอนนั้น หลังจากที่เลิกงานตอนเที่ยง เพราะต้องไปทำธุระ และเมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ ผมก็ขับรถออกมา เพื่อจะกลับไปที่บ้านของตัวเอง แต่ในตอนที่ขับรถกลับมา ด้วยความที่ไม่ได้กินข้าวเช้า แล้วก็รู้สึกหิวมาก ผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า ในระหว่างทางกลับบ้าน มันจะมีร้านค้าอยู่ช่วงหนึ่ง ที่มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งร้านขายผลไม้ แล้วก็พวกขนมหวานต่างๆเป็นเพิงของชาวบ้านอยู่ข้างทาง ที่ชาวบ้านมักจะมาซื้อของกินกัน เพราะว่าแถวนั้นมีแต่ของอร่อย แล้วก็เป็นที่นิยมในชุมชน จนเมื่อผมขับไปเรื่อยๆ ผมก็ทำตามที่คิดเลยครับ คือเมื่อขับมาถึงช่วงนั้น ผมก็ค่อยๆขับให้ช้าลง เพราะในย่านชุมชน จะมีผู้คนมากมาย ที่พาทั้งเด็กทั้งคนแก่ ออกมาซื้อของกินกัน แล้วก็จอดรถที่ข้างทาง และเมื่อมาถึงตรงนั้น ผมก็พยายามชะลอ พยายามจอดให้ชิดที่สุด เพื่อไม่ให้ตัวรถ เลยขึ้นมาบนถนน ตอนนั้นหลังจากที่ลงไป ผมก็เดินดูตามร้านต่างๆ ก่อนจะซื้อขนมหวาน แล้วก็เดินเข้าไปเลือกผลไม้ กะว่าจะซื้อไปฝากแม่ แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเองครับ ตอนที่ผมเลือกส้มอยู่ ผมก็เห็นว่าที่ข้างๆของผม ก็กลับมีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงตั้งครรภ์ ที่ดูผิวพรรณดี ดูสุขภาพดี แล้วก็น่าจะดูแลตัวเองดีมากๆและเมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็อดไม่ได้ครับ เพราะผมก็อยากแต่งงาน แล้วก็อยากมีลูกเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นความฝันของผมอย่างหนึ่ง แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่า แฟนของผมยังไม่พร้อม ยังต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ ก็เลยยังไม่ได้แต่งงาน แล้วก็ต้องรอเวลาต่อไป สวัสดีครับ น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับเนี่ย ตั้งครรภ์ได้กี่เดือนแล้วครับ ต้องน่ารักมากๆแน่เลย แล้วทำไมถึงออกมาเดินข้างนอกครับเนี่ย อ๋อ น้องเป็นผู้หญิงค่ะ ได้7 เดือนแล้ว คุณหมอบอกว่าให้ออกมาเดินบ้าง น้องจะได้แข็งแรง แล้วจะได้คลอดออกมาง่ายๆ วันนั้นผมก็อดไม่ได้ ก็เลยพูดทักทายเขาออกไป ทั้งถามเรื่องธรรมดา แล้วก็ถามอะไรหลายอย่างอีกมากมาย ถึงเรื่องการวางแผน การดูแลตัวเองให้แข็งแรง แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จ ผมก็เลยหันมาถามป้าแม่ค้า ว่าตอนที่ป้ามีลูก ป้ากินอะไรบ้าง ซึ่งป้าเขาก็แนะนำครับ ผมก็เลยซื้อของตามนั้น แล้วก็ส่งให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ไป ตอนนั้นเขาก็ขอบใจผม แล้วก็รับของเหล่านั้นไป ซึ่งผมก็อวยพรครับ ว่าขอให้เด็กออกมาแข็งแรง ก่อนที่จะแยกย้ายกัน แล้วผมก็เดินซื้อของต่อ แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมเดินแยกออกมา กำลังจะซื้อข้าวกลับไปกิน ผมก็กลับได้ยินเสียงที่ว่า เป็นเสียงเหมือนรถขับมาอย่างรวดเร็ว ตรงเข้ามาแบบไม่มีเบรก ก่อนจะตามมาด้วยเสียงกรี๊ด และในวินาทีนั้นเองครับ หลังจากที่ผมหันไป ผมก็ได้เห็นเต็มๆสองตา ว่ารถเก๋งคันนั้น ที่ขับพุ่งมาอย่างรวดเร็ว ได้ขับเป๋เข้ามาที่ข้างทาง เข้ามาชนกับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ จนผู้หญิงตั้งครรภ์คนนั้น กระเด็นลอยขึ้นไปหลายเมตร ก่อนจะไปตกลงอยู่ที่กลางถนน ส่วนรถเก๋งคันนั้น ก็พุ่งตกลงไปที่ข้างทาง ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าคนที่เพิ่งคุยด้วยเมื่อสักครู่ จะถูกรถพุ่งชนเข้าอย่างจัง ทั้งที่พื้นที่ตรงนั้น มันเป็นเขตชุมชนที่ค่อนข้างพลุกพล่าน ไม่น่าจะมีรถขับเร็ว แถมมิหนำซ้ำ ตรงทางข้ามยังเป็นทางม้าลาย แล้วที่ผมรับไม่ได้ที่สุด นั่นก็คือว่า เธอยังยืนอยู่ข้างถนน ยังไม่ได้ก้าวล้ำออกไป รวมทั้งอยู่บนทางม้าลายด้วยซ้ำ ในวินาทีนั้น หลังจากที่เกิดขึ้นแล้ว บรรยากาศรอบข้าง มันก็เลยเต็มไปด้วยเสียงกรี๊ด เสียงร้องไห้ของคนที่ตกใจ ผมก็เลยรีบเดินเข้าไปดู แล้วก็ได้เห็นว่า คนขับรถเก๋งคันนั้น พยายามลงจากรถมา โดยที่หัวแตก เลือดไหลหยดออกมาเป็นทาง ซึ่งจากสภาพที่ผมเห็นแล้ว คือไม่น่าจะคาดเข็มขัด ก็เลยทำให้ตัวของเขา กระแทกพวงมาลัย แล้วศีรษะก็ไปชนกระจกเข้าอย่างจัง แต่แล้วก็ปรากฏว่า ตอนที่ผมเดินเข้าไปใกล้ พยายามไปจับที่ตัวของเขา คือผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าผมจะได้กลิ่นเหล้า จะมีคนกินเหล้าเมาแล้วขับ ในช่วงกลางวันแสกๆหรืออาจจะเป็นไปได้ว่า ผู้ชายคนนั้น นั่งดื่มสังสรรค์มาทั้งคืน ลากยาวมาจนถึงตอนเช้า แล้วก็ขับรถออกมา ผมไม่รู้แล้วครับ ว่าจะทำยังไงต่อ ถามอะไรก็พูดไม่รู้เรื่อง และเพียงเท่านั้นเอง ก็ปรากฏว่า ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้น หลังจากที่ได้กลิ่น เขาก็จัดให้เลยครับ ประเคนให้ทั้งเข่าทั้งศอก โดนรุมจนแทบไม่เห็นตัว ซึ่งผมก็ไม่สนใจแล้ว ก็เลยค่อยๆเฟดตัวออกมา ก่อนจะพยายามโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ยืนดูอยู่แบบนั้น จากภาพที่ผมเห็น คือค่อนข้างสลดมากเลยครับ ผู้ชายคนนั้นโดนแบบไม่ยั้ง จากทุกคนที่เต็มไปด้วยโทสะ จนในเวลาไม่นาน พวกคนแก่ๆ พวกลุงๆเขาก็เลยมาห้ามกัน ซึ่งผมยอมรับเลยครับ ว่าในใจลึกๆของผม ผมก็อยากเดินเข้าไปซ้ำ แล้วก็อยากทำให้เขาตาย คาเท้าของผมเหมือนกัน แล้วก็นั่นแหละครับ กว่าที่ผมจะทำใจได้ แล้วก็ยอมเดินไปดูผู้หญิงตั้งครรภ์เวลาก็ผ่านไปหลายนาที จนถึงตอนที่ทำใจได้ ผมก็เดินเข้าไปครับ ซึ่งภาพที่เห็นก็คือว่า ผมรู้สึกสลดใจมาก จนแข้งขาอ่อนไปหมด แทบอยากจะอาเจียนออกมา เมื่อได้เห็นว่า เธอนอนตาค้าง มีเลือดออกปากและจมูก ลำตัวช่วงบนของเธอ ที่ถูกแรงชนของรถ เกือบจะบิดพลิกกลับไปด้านหลัง รวมทั้งแขนขาของเธอ ก็น่าจะหักหมดแล้ว จากสภาพที่ทุกคนเห็นตอนนั้น มันเป็นภาพที่น่าเวทนา น่าเสียใจอย่างเป็นที่สุด ทุกคนต่างเศร้าสลด รวมทั้งเธอก็ตกเลือด เลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมดแล้ว คือน่าจะจบแล้วครับ น่าจะทำอะไรไม่ทันแล้ว ผู้หญิงคนนั้นน่าจะไปแล้ว โดยที่ของที่ผมเพิ่งซื้อให้ ยังตกอยู่ข้างตัวเธออยู่เลย ถึงตอนนั้น พวกเราช่วยอะไรไม่ได้แล้วครับ ผมเลยเดินไปที่หลังรถ แล้วก็หาผ้าขาวมาคลุม ก่อนจะเอากรวยมาตั้ง คอยระวังรถที่ผ่านไปมา จนเวลาสักพักหนึ่ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึง ผมเลยช่วยเคลียร์คน ช่วยขอให้ชาวบ้านหลบทาง จนกระทั่งร้อยเวรมา ผมที่ยังพอมีสติ ก็พยายามเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ช่วยประสานงานให้เขาทุกอย่าง แล้วสิ่งสุดท้าย ที่ผมพอจะทำได้ก็คือ ผมช่วยเอาสเปรย์สีขาว มาฉีดแทนร่างผู้หญิงคนนั้น เพื่อสลักไว้บนพื้นถนน และจากเหตุการณ์นั้น ผมมารู้ทีหลังว่า สรุปในท้ายที่สุด ทั้งสองคนเสียชีวิตทั้งคู่ คือทั้งผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ ที่สภาพเละจนแทบดูไม่ได้ แล้วก็รวมทั้งตัวของคนทำเอง ก็เสียชีวิตเช่นกัน ซึ่งผมคิดว่า ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากรถชน เพราะตอนที่เขาลงมา เขาเสียเลือดมากอยู่แล้ว แล้วอีกส่วนหนึ่ง ผมก็คิดว่า น่าจะมาจากการถูกรุมประชาทัณฑ์ ถูกซ้ำเข้าที่หัวอีกหลายครั้ง จนกระทั่งเสียชีวิตไป หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป ผมก็จิตตกอยู่หลายวัน ภาพที่ผมเห็นเหล่านั้น มันยังวนซ้ำในหัวอยู่หลายครั้ง จนผมต้องกินยานอนหลับ รวมทั้งดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอน เพื่อพยายามทำให้ตัวเองหลับไป แล้วก็ไม่ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แต่แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากที่ผมเริ่มทำใจได้ ไปร่วมงานเผาศพของผู้หญิงคนนั้น ที่ผมเห็นสามีของเขา รวมถึงญาติๆของเขาทุกคน ต่างก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด แล้วผมก็พบว่า หลังจากวันนั้น มันก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น คือเหมือนกับว่า ผมได้ยินเสียงคน เข้ามาเดินอยู่ในบ้าน เดินวนไปวนมาซ้ำๆอยู่หลายครั้ง แต่เมื่อตื่นขึ้นมา พยายามเดินมองหา ผมก็กลับไม่เห็นใคร นอกจากผม ที่อาศัยอยู่ในบ้านคนเดียว จนมีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมขับรถอยู่ ซึ่งในวันนั้น ผมต้องไปธุระที่ต่างจังหวัด และหลังจากที่ขับไปเรื่อยๆ ในช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็น ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่า มันเหมือนกับจะมีคนตัดหน้า เป็นความรู้สึกที่ระแวงตลอดเวลา จนแทบไม่กล้าเหยียบคันเร่ง จนผู้โดยสารที่นั่งมาด้วย ต้องเอามือมาจับ แล้วก็ถามกับผมว่า เกิดอะไรขึ้นกับผมหรือไม่ วันนั้นผมไม่รู้จริงๆครับ ว่าผมเป็นอะไร คิดว่าน่าจะเมายานอนหลับ แล้วก็แอลกอฮอล์ที่ดื่มมาเมื่อคืน และหลังจากนั้น ผมก็พยายามขับรถไปต่อ จนในที่สุดครับ จนเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่ง ผมก็เกิดอาการหูแว่ว มันเป็นเสียงเหมือนกับว่า มีคนมากระซิบข้างหู บอกให้ผมหมุนพวงมาลัย และก็นั่นแหละครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน ว่าผมจะทำตามทำไม แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมหมุนพวงมาลัยจริงๆครับ จนรถไปชนเข้ากับขอบทาง ทำให้ผู้โดยสารทุกคน ทั้งแม่กับพี่สาวของผม ต่างก็ร้องกรี๊ดกันหมด แต่แล้วก็โชคดีที่วันนั้น ผมดึงสติกลับมาได้ทัน เลยหักรถกลับเข้ามา ก่อนจะมาจอดอยู่ที่กลางถนน โดยที่ข้างรถทางขวา ตั้งแต่หน้าไปจนถึงท้าย ก็ถลอกยุบไปหมด ยางแตกหมดทั้งสองล้อ จนขับต่อไปไม่ได้ แต่ก็เดชะบุญครับ ที่แม่กับพี่สาวคาดเข็มขัดกันทั้งคู่ พวกเขาก็เลยปลอดภัย เป็นอะไรลูก ช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า แม่เห็นหลายครั้งแล้ว ลูกดูอาการไม่ค่อยดีเลย ถ้าแกไม่ไหว หรือแกเจอเรื่องอะไรมา แกจะลองไปหาหมอหน่อยไหม เดี๋ยวฉันพาไปก็ได้ เผื่อจะได้กินยา จะได้รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง วันนั้นระหว่างอยู่ข้างทาง แม่กับพี่สาวก็เลยพยายามถาม ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม ซึ่งผมก็สองจิตสองใจ ว่าจะเล่าหรือไม่เล่าให้ฟังดี ว่าผมเจอเหตุการณ์อะไรมา แต่ในที่สุด ผมก็เล่าให้ฟังครับ ว่าไปเห็นผู้หญิงตั้งครรภ์ถูกรถชนเสียชีวิต ทั้งๆที่ผมเพิ่งคุยกับเขา แล้วก็ซื้อของให้เขา ในเวลาไม่ถึง5 นาที หลังจากวันนั้น ผมเลยลางานไปหาหมอ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่า อาการของผมเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ หลังจากเจอเรื่องร้ายแรงมา ซึ่งก็ต้องใช้เวลา แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนไข้ ว่าจะหายดี แล้วจะกลับมาปกติได้เมื่อไหร่ จนเมื่ออยู่ไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มเกิดเหตุที่ว่า ในหลายๆ ครั้ง หรือแทบจะทุกครั้ง ผมจะคิดว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วเวลานอน เวลาที่หลับสนิท ผมก็จะเริ่มถูกผีอำ เริ่มหายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนจะตาย แล้วเวลาที่ตื่นขึ้นมา ผมก็จะพบว่า บางครั้งตัวของผมเองไม่ได้นอนอยู่บนเตียง แต่กลับละเมอ แล้วก็เดินไปตามที่ต่างๆ ผมรู้สึกเครียดมาก จนแทบจะเป็นบ้า จนมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมทนไม่ไหว กินยานอนหลับเข้าไปหลายเม็ด ซึ่งเป็นการกินที่เกินขนาด เพราะไม่อยากตื่นกลางดึก แต่แล้วก็ปรากฏว่า เมื่อผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมก็พบว่าตัวเองเปิดระเบียงออกมาหลังห้อง แล้วตัวของผมก็กำลังที่จะกระโดดลงมา ผมร้องไห้เลยครับ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร แล้วกำลังเจอกับอะไร จนทำให้จิตตกอย่างเป็นที่สุด จนต้องไปหาหมอซ้ำอีกครั้ง ซึ่งในคราวนี้ หลังจากที่จองคิวหลายสัปดาห์ กว่าจะได้เจอหมอ ซึ่งหลังจากที่รักษา คุณหมอก็ให้ยามาครับ บอกให้กินให้หมด แล้วก็นัดให้มาเจออีกที วันนั้นผมก็กลับบ้านมา มานั่งสงบสติอารมณ์ พยายามทบทวนความคิดตัวเอง ว่าผมเป็นอะไร ซึ่งความรู้สึกลึกๆผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ได้เป็นอะไรเลย ซึมเศร้าก็ไม่ได้เป็น อยากตายก็ไม่ได้อยากตาย กลัวก็ไม่ได้กลัว ซึ่งก็มีแต่เพียงภาพที่น่าสลด ที่ยังวนเวียนอยู่ในหัวของผมเท่านั้น คืนนั้นผมก็กินยาไป แล้วก็รีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ ซึ่งยาก็แรงมากเลยครับ คือหลังจากกินไปไม่ถึง5 นาที ผมก็วูบหลับไป แต่ในคืนนั้นเองครับ หลังจากที่ผมนอนหลับ ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ทั้งๆที่ยาแรงมาก แล้วก็รู้สึกได้เลยครับว่า ในคราวนี้ มันไม่ปกติ มันไม่เหมือนกับครั้งอื่นๆ คือผมรู้สึกว่า มันมีบางสิ่งบางอย่าง ปรากฏขึ้นมาเป็นตัวเป็นตน แต่ผมก็พยายามหลับตา แล้วก็คิดว่ามันไม่มีอยู่จริง ไม่มี ไม่มีจริงหรอก มันไม่มีอยู่จริง เราแค่ป่วย แต่เรากินยาแล้ว เดี๋ยวเราก็หาย มันไม่มีอะไรเลย ในตอนนั้น ผมพยายามหลับตา แล้วก็บอกตัวเองว่าไม่มีจริง แต่สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มีอยู่นั้น มันเดินไปรอบห้องของผม เดินวนไปวนมา บางทีก็หยุดมอง บางทีก็ขึ้นไปบนโต๊ะ บางทีก็นั่งลงไปกับพื้น แล้วก็จ้องมองมาที่ผม ผมเริ่มไม่ไหวแล้วครับ แต่ก็ยังพยายามมีสติ ก็เลยลุกขึ้นมานั่ง พยายามนั่งสมาธิ แล้วก็บอกตัวเองอีกครั้งว่าไม่มีจริง แล้วเขาไม่ใช่ญาติ แค่บังเอิญได้พูดคุยกัน แค่บังเอิญผ่านไปเห็น ผมไม่ได้สะเทือนใจ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากขนาดนั้น แต่คุณผู้ฟังครับ ในคราวนี้เองแหละครับ ในขณะที่นั่งสมาธิ เมื่อผมรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ผมก็พบว่า ผมได้ยินเสียงดังแกรก เป็นเสียงเหมือนกับปืนขึ้นลำ ผมก็เลยลืมตาขึ้นมา และคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่ผมได้เห็นในตอนนั้น คือผมมองสะท้อนผ่านกระจก โต๊ะเครื่องแป้งของแฟนที่อยู่ปลายเตียง แล้วผมก็ได้เห็นว่าที่บริเวณด้านหลังของผม มันมีเงาดำอยู่ตนหนึ่ง กำลังนั่งคุกเข่า เอามือขวาจับมือของผมอยู่ โดยที่มือของผมถือปืน แล้วก็จ่อมาที่ตัวเอง ผมตกใจมากเลยครับ แล้วในวินาทีนั้น เขาก็ก้มลงมาใกล้ๆทำท่าเหมือนจะกระซิบข้างหู แล้วผมก็รู้สึกได้เลยว่า เงาดำที่อยู่ข้างหลัง เอานิ้วมือสอดเข้ามาในโกงไกแล้วก็ทับกับนิ้วชี้ของผม และคนนั่นเลยครับ ในวินาทีนั้น ผมรู้ได้เลยครับว่า สิ่งที่อยู่ข้างหลังของผมนั้น มันกำลังจะทำให้ผมลั่นไก และเท่านั้นเลยครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ผมเอาสติมาจากไหน แต่ผมใช้แรงทั้งหมดที่มี พยายามสะบัดมือของเขาออก แล้วก็สะบัดปืนออกไปทันที แต่ในตอนนั้นเอง เสียงปืนได้ลั่นขึ้นที่ข้างหู จนผมคิดว่าตัวเองตายแล้ว แต่ก็โชคดีที่ว่า ผมสะบัดออกไปได้ทัน จนลูกกระสุนที่ยิงออกมา ทะลุเพดานขึ้นไปด้านบน ผมคิดว่าตายจริงๆครับ แต่ก็โชคดีที่ยังไม่ตาย หูขวาของผมอื้อไปหมด จนในเวลาไม่นาน เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆ เขาก็เดินมากดออดเรียก เพื่อจะถามว่ามีอะไร แล้วก็บอกให้ผมออกไป ผมช็อกเลยครับ ก่อนจะพยายามเดินออกไปข้างนอก แต่ก็เดินไปถึงแค่หน้าบ้าน ผมก็ล้มทรุดลงกับพื้น ก่อนจะนั่งแบบนั้นอยู่สักพัก แล้วผมก็ได้สติ ก่อนที่จะนึกขึ้นมาได้ และเมื่อนึกขึ้นมาได้ เพียงเท่านั้นเลยครับ มันก็เหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเผชิญมา มันได้ถูกเฉลย แล้วผมก็ร้องไห้ทันที สิ่งที่ถูกเฉลยก็คือ คุณผู้ฟังจำได้ไหมครับ ที่เมื่อสักครู่ผมบอกว่า ผมถูกเงาดำจับมือพร้อมกับปืน แล้วก็จ่อมาที่หัวของตัวเอง แล้วหลังจากนั้น ก่อนที่เขาจะทำให้ผมลั่นไก เขาได้ก้มหน้าลงมา แล้วพยายามจะกระซิบข้างหู ซึ่งสิ่งที่เขาบอกครับ มันได้เฉลยทุกอย่าง ว่าผมได้เจอกับอะไร ซึ่งสิ่งที่เขาบอกก็คือ เขาได้บอกว่า มึงเป็นตำรวจใช่ไหม ทำไมมึงถึงไม่ช่วยกู หรือมึงอยากเห็นกูตายเหมือนกัน แล้วกูตายสมใจมึงแล้วใช่ไหม แล้วหลังจากนั้น เขาก็เอานิ้วเข้ามาทาบ แล้วก็ทำให้ผมลั่นไกทันที ใช่แล้วครับ อันที่จริงผมเป็นตำรวจ แล้วในวันที่เกิดเหตุวันนั้น ผมก็เพิ่งลาเวรออกมาครึ่งวัน และถึงแม้จะใส่ชุดนอก แต่ผมก็ช่วยทุกอย่าง ทั้งประสานกู้ภัย ทั้งหาผ้ามาคลุมศพ ทั้งติดต่อกับร้อยเวร รวมทั้งช่วยเคลียร์พื้นที่ แล้วก็พ่นสเปรย์ในขั้นตอนสุดท้าย แต่สิ่งที่ผมไม่ได้ทำแล้วไม่ได้ช่วยก็คือ ผมไม่ได้ช่วยคนขับรถคนนั้น ผมยืนปล่อยให้เขาโดนลุม โดนทำร้ายไปต่อหน้าต่อตา ทั้งที่พอจะช่วยเขาได้ รวมทั้งผมยังเดินหนี ไม่ไปปฐมพยาบาล ปล่อยให้ลุงๆกับชาวบ้าน เข้าไปช่วยเหลือกันเอง และก็นั่นเลยครับ เขาน่าจะแค้นผมจากตอนนั้น เพราะเขาไม่ได้เสียชีวิตในทีแรก แต่กลับต้องมาโดนลุม แม้จะยังไม่ถึงตาย แต่สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ทั้งจากการรถชน ทั้งจากการโดนรุมประชาทัณฑ์จนทำให้เขาต้องเสียชีวิตตามกันไป และสิ่งเหล่านั้น ก็เป็นสิ่งที่ผมเจอมาทั้งหมด จากเหตุสลดครั้งหนึ่ง จนต้องไปพบจิตแพทย์ แต่สุดท้ายก็คือว่า ผมไม่ได้คิดไปเอง ผมไม่ได้เสียสติ จนเกิดอาการวิกลจริต แต่ความจริงก็คือ ผู้ชายที่ขับรถเก๋งคันนั้น คนที่เมาแล้วขับ เขาพยายามมาเอาชีวิต มาทำให้ผมมีอันเป็นไป เพราะผมไม่ยอมช่วยเขาในวันนั้น จากเรื่องราวทั้งหมด ผมยอมรับเลยครับ ว่าในฐานะเจ้าหน้าที่ ผมทำผิดอย่างเป็นที่สุด ที่แยกความรู้สึกส่วนตัว กับงานที่ต้องทำไม่ออก แต่ผมก็ไม่โอเค ที่เขามาเอาคืนแบบนั้น และผมก็ไม่เสียใจเลยครับ ที่ผมทำลงไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นความผิดของเขาเอง ที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมด จนทำให้แม่กับลูกสองคน ที่กำลังมีอนาคต ต้องจากโลกนี้ไป จนในท้ายที่สุด ผมก็ลาออกจากอาชีพที่ผมรัก มาทำงานบริษัทเอกชน เพื่อเป็นการรับผิดชอบ กับสิ่งที่ทำลงไป